เอา
โอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ย ระหว่างงูเขียว กับตัวเงินตัวทองกันนะ โอ้ย โดนงูเขียวรัด
ขนมของหุ้ยนี่หุ้ยหุ้ยเดี๋ยวนะหุ้ย
นี่แล้วมันแล่นออกจากหันแล้วมั้ง
บ่
อืม กิ้งคุลุมพากันกิ้งคุลุมคุลุมคุลุม
อืมเดี๋ยวมาจะใส่ยังไงบ้าง
ทีมมาหาแม่ น่ะเห็นไหมงูน่ะงูน่ะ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 
แต่มันกัดเห็นมันยานหรอกเฮ้ยแต่มันกอดไว้ โอ้มันพันพันเขาพันเขาเลย
อืม
นี่ไง
พันลูกอมลูกอมเลย
รัดกว่าจนมันตายแล้ว
ยู กลัวไหม
รัดรัดจนมันตายอ่ะต้องกิน
อืม
นี่คือกูกลัว กูน่ะมันรัดเข้าไปรัดเข้าไปแป๊บเดียว คืนเข้าไปคืนเข้าไป
ยูโรมึงคือบ่ซอยหมู
ยูโรจะช่วยยังไงยูโร
เออ
เออ
อืม
ยูโรจะช่วยยังไง
ใกล้หมดแล้ว
อืม ยูโรช่วยเพื่อนเลย อืม
ใกล้แล้วหางเหลืออีกคืบกว่า ถึงไหนวะดิว่าที่สุดมัน
ยู ยูโรจะช่วยยังไงยูโร
ไปลูกไปไป มากินก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้กิน อืม เออเออแมว แมวยูโร อืม
งูเขียวกินตัวเงินตัวทอง ยูโรจะช่วยยังไงยูโร กรรมการมาแล้วกรรมการ
บอกยูโร
กรรมการแมว
ยูโรช่วย
แมวยืนดู แมวนั่งดู
กรรม กรรมการจะช่วยยังไงเนาะกรรมการเนี่ย
อืมมาเช็ดแม่เนี่ย คือเร็ว
ยูโรช่วยยังไงยูโร
ๆคืนปลาน่ะคืน
โอ
อืม้
ย
ไอ้แมวมันถือทางดูด้วย <laughs> กินรถแมวแล้วมันนั่งดู
ยูโร
แมวก็พ่อแมวเนาะ
นั่งเฉย
นางเบิงเซย
อืม
ไปแล้ววะดิ หางสิเบิดแล้วสิไปแล้ว
อืม
เออใกล้จะเบิดแล้วพุดแล้ว
ขึ้นรถละหน่อย
ขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถแล้ว เอา ยูโรจะช่วยยังไงยูโร
ใกล้หมดแล้วเหลืออยู่สองข้อมือ
โอ้ย
หนูกลืนหรือยังหนูกลืนหรือยัง เอามากินปลาเร็วๆเดี๋ยวงูมากัดใครไม่กินปลาน่ะอ้าปากดิ กลืนสิลูก
อ๋อ
ยังไง โอ้
อยู่กันตรงนี้แหละ
อ๋อ
นี่แหละ
ทะเบียนรถคันนี้ใช่ไหมป้า
ใช่จ้ะ
อ๋อคันนี้คันนี้ป้าใช้ขี่ทำมาหากินประจำไหม
มันก็ ใช่จ้ะ
ป้ามีอาชีพอะไร
อ่าขายกล้วยทอดค่ะ
ขายกล้วยทอด
จ้ะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตลาดแสงตะวันอยู่ปากซอยวโรชาน่ะหน้าเซเว่น
อ๋อปากซอยวัดโรชานะครับ
จ้ะ
เน้นหวย
เน้น ดีจะเข้าบ้านมามาเจออยู่ตรงนี้พอดีมันกำลัง มันกำลังอะไรอะม้วนตัวกันอยู่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
พอสักพักหนึ่งช่วยมันออกไปได้ใช่ไหมช่วยแยกออกจากกันได้
ครับ
พอแยกออกไปเสร็จ ประมาณสักสิบนาทีได้ได้ยินเสียงอยู่ข้างนอกไปอยู่ใต้ท้องรถอะทีเนี้ย
ครับ
มันก็ ม้วนม้วนตัวกันอะเนาะมันก็
ครับ
กัดกันกัดกันอยู่ข้างนอกกันอะ พูดไม่เป็น
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
<laughs> ทีนี้ก็พอเห็นแล้วก็เลยเลยรีบไปถ่ายคลิปไว้ พากันเดินไปถ่ายคลิปไว้หลายคลิปอยู่
อ๋อ
จ้ะ
ปกติเจอบ่อยไหมเหตุการณ์แบบเนี้ย
ไม่มีเลยไม่เคยเจอเลย
ไม่มีเลยนะครับ อ๋อ
ไม่เคยเจอเลย
แล้วทราบไหมว่าครับงูงูที่อ่ารัดตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นงูมีพิษไหมเป็นงูอะไร
งู งูเขียวไม่มีพิษ
ก็เรียกงูเขียวอะไร
จ้ะงูเขียว แต่เรียกแต่งูเขียวไม่รู้มันงูเขียวอะไรแต่ว่า มันแถวเนี้ยมันมีแต่งูเขียวเห็นแต่งูเขียวตัวเดียวอ่ะ
ครับ แต่ว่าป้ารู้ว่าเป็นงูที่ไม่มีพิษใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
มันไม่มีพิษ เพราะว่าตัวนี้มันจะอยู่แถวนี้เห็นอยู่บ่อยๆไงแต่ไม่เคยเห็นว่ามันไปกัดกับตัวเงินตัวทองขนาดนั้น
ครับ อ๋อ แล้วจบด้วย อ่า ตัวเงินตัวทองโดนกินไหม
ใช่โดนกินเรียบร้อยใช่แล้วก็งูเขียวก็เลื้อยขึ้นรถเลยกินเสร็จไปไหนไม่ได้ก็เลื้อยขึ้นรถมอไซค์
อ๋อโดนกินเรียบร้อย แล้วทำไงต่อกับงูเขียว
ก็ ไม่ไม่ก็ไม่กล้าทำอะไรมันพอมันกินเสร็จมันก็ขึ้นอยู่ในรถสักพักปล่อยไว้สักพักแล้วมันก็ลงท่อน้ำไป
อ๋อลงท่อน้ำไปไปเอง
ใช่ ใช่จ้ะมันก็ไปเอง
ครับ แล้วเรื่องอ่าทางด้านตัวเลขป้ามีชอบเลขชอบอะไรไหม
ก็ น่าจะทะเบียนรถแหละเพราะมันขึ้นรถอยู่ท้ายรถมอไซค์
ทะเบียนรถใช่ไหม อ๋อครับผม
<laughs> ท้ายซาเล้งอ่ะ